สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยน้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ วันนี้มีน้องเอื้องคนเดียว <laughs> จะมาพามาดูฝรั่งแดงอโยธยากันนะคะอันนี้เป็นแดงอโยธยา3เราพามาดูต้นที่เราไว้ลูกนะคะ นี่ มีห่อไว้เยอะเลย ดกมากนะคะ อันนี้นะคะแบบ ก็จะมีรุ่นที่อันนี้เป็นแบบรุ่นติดดอกใหม่นะ แล้วก็จะมีรุ่นที่แบบเป็นเนื้อเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ นี่ก็เป็นรุ่นที่โตขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็จะมีรุ่นที่เตรียมห่อด้วย อันนี้ก็เป็นลูกขนาดประมาณเหรียญ5นะ ก็พร้อมเตรียมห่อ แล้วก็มีที่ห่อไว้ด้วยนะคะ ที่ห่อก็มีทั้งแบบที่เป็นเล็กๆ แล้วก็มีแบบลูกใหญ่ด้วย รุ่นที่แก่แล้วก็มีนะคะ พร้อมเก็บ อันนี้เราก็มีลูกที่แก่นะคะ อยู่ที่ต้นพอดี เดี๋ยวก็ ลองมาชิมกัน นี่ โอ้โห สีแดงฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ โอ้ กรอบกรุบเลยนะคะ กัดไป เขามีความหวานแบบ พอกัดแล้วมันมีความฉ่ำน้ำด้วยเนาะ หวานอร่อย กรอบนอกนุ่มในนะ อร่อยค่ะ วันนี้นะคะน้าเอื้องก็พามาดูกับความดกของแดงอโยธยา3ค่ะนะคะ เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถติดลูกได้ตลอดเลยนะคะ มีแบบหลายรุ่นเลยนะ ตั้งแต่แบบรุ่นดอกยันแบบรุ่นแก่รุ่นห่ออย่างนี้นะคะ ก็ สำหรับใครที่แบบอยากทำผลก็เป็นอีกพันหนึ่งที่แนะนำเลย มีติดตลอดนะคะ แล้วก็อยู่กับการดูแลของเราด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เราแบบอยากให้ต้นมันติดได้ตลอดนะคะ เราก็ต้องมีเคล็ดลับกันนิดนึงนะคะ ก็คือการตัดเวลามันติดลูกนะคะ เราก็ตัดยอดนับขึ้นไปประมาณ2ข้อนะคะ 2ข้อใบ แล้วก็ตัดยอดปุ๊บ เขาก็จะแบบสามารถติดได้ตลอดเลยนะคะ ก็เข้าไปดูที่คลิปเก่าได้ เราเคยมีสอนเอาไว้นะสำหรับคนที่อยากจะมีลูกติดตลอดทั้งปีนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เราก็มีกิ่งพันธุ์จำหน่ายด้วยนะ สนใจก็สามารถเข้ามาชมกันได้ค่ะ ที่สวนเศกสันต์พันไม้ของเรานะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูที่เพจ Facebook กันก่อนได้ค่ะ เพจสวนเศกสันต์พันไม้ หรือติดต่อไปที่เบอร์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ก็สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่องแม่อ้อยน้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ พาไปดูผลไม้แปลกๆอะไรกันอีก ติดตามกันไว้เลยนะคะ บ๊ายบาย